สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ ที่บจกกาฬสินธุ์ง่วนเชียงค่ะ สาขาสำนักงานใหญ่ วันนี้แพรมีรถเข้าใหม่มานำเสนอค่ะ เป็น Honda City ค่ะ ปี 2019 เครื่องยนต์ 1.5 cc 117 แรงม้าค่ะ City คันนี้นะคะ เล็กกระทัดรัดคล่องตัวมากเลยค่ะ ขับไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายค่ะ Honda City คันนี้นะคะ เดิมๆ แพรการันตีได้เลยค่ะ ว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอน ภายนอกภายในจะเป็นยังไง ตามแพรมาชมกันเลยค่ะ ค่ะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ คันนี้นะคะ แพรเปลี่ยนแม็กให้ใหม่ ขอบ 15 พร้อมยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ ที่เก็บของด้านหลังกว้าง บรรจุของได้เยอะ แถมถาดท้ายให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญมียางอะไหล่ด้วยค่ะ ข้างในกว้างนั่งสบาย คอนโซลหน้าสีดำ เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำ ระบบเกียร์ออโต้ เครื่องเล่น MP3 สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ ไมล์เดิม ไมล์น้อยวิ่งเพียง 50,000 กว่ากิโลค่ะ เดี๋ยวแพรวพาไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เดิมๆจากศูนย์เลยค่ะ รับประกันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหรือว่าน้ำท่วมมาก่อนค่ะ พร้อมกับรับประกันเครื่องยนต์อีก 1 ปีนะคะ ก่อนรับรถแพรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ สนใจคันนี้แพรมีราคาพิเศษให้ ราคาขายเพียง 420,000 บาท ผ่อนสบายๆเพียง 6,900 บาทค่ะ ออกง่าย เอกสารไม่ยุ่งยาก ไฟแนนซ์อนุมัติไว ทำสัญญาถึงที่บ้าน ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ สนใจติดต่อหาแพรได้ที่ 095-284-5281 ค่ะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย